ธรรมะของท่านอาจารย์พุทธทาสที่เทศอยู่ฟังไปเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะจิตมันรู้สึกว่าโอ้ชีวิตเราคงไม่มีความทุกข์แล้วเนอะอะไรกระทบก็จะไม่กระเทือนเลย
เนี่ยมีเด็กคนหนึ่งก่อนมาปฏิบัติธรรมเนี่ยเกลียดแม่มากๆลูกเนี่ยวิ่งไปหาแม่นะแม่เตรียมตั้งการ์ดนะแต่พอไปถึงตัวแม่เนี่ยสิ่งแรกที่ลูกทำก็คือวิ่งไปกอดแม่
แม่บอกว่าเออชวงเนี่ยหน้าชวงดูมีดวงรัศมีเนาะเคยเห็นแต่ภาพวาดในโบสถ์นะว่าเวลาแบบพวกเทวดามีดวงหน้ามีรัศมีก็คิดว่ามีเฉพาะในภาพเนาะ
เราก็บอกแม่กับป๊านั่งบนเก้าอี้คุกเข่าต่อหน้านะแล้วก็เอาพวงมาลัยให้เขาแล้วก็ก้มกราบบนตักนะเราก็น้ำตาไหลพรั่งพรูมากๆตักเขาเปียกเลย
พบความรู้แบบไม่มีห่วงกับดอกเตอร์ชวงในเยอรมัน ในวัยเด็กของผมเนี่ยพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่ถ้าจะพูดถึงการจับต้องได้ก็เกี่ยวกับเรื่องการทำบุญเป็นหลักๆนะเรื่องมีพระเดินผ่านหน้าบ้านมีการทำบุญตักบาตรสมัยที่ผมยังเด็กๆเนี่ยการตักบาตรหน้าบ้านยังถือว่าเป็นเรื่องที่เห็นได้โดยทั่วไปเนะผู้คนก็ยังสมัยนั้นยังไม่เจริญนะเนาะเรื่องว่ารถยนต์เนี่ยผ่านหน้าบ้านเรียกว่าวันหนึ่งนับคันได้นะแล้วก็บ้านแรกที่ผมอยู่ที่นครปฐมก็เป็นบ้านเช่านะเป็นบ้าน ทำจากไม้
แล้วก็จังหวัดที่ผมเติบโตมาก็โตในจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งช่วงที่ผมในวัยเด็กเนี่ย วัด ต่างๆก็มีมากมายนะครับแล้วบ้านผมก็ใกล้กับวัดผมเด็กๆจำได้ว่าแม่เนี่ยจะผูกปิ่นโตแล้วก็มีของที่จะถวายพระเนี่ย อยู่ในปิ่นโตนั้นนะแล้วทุกคนก็ถือปิ่นโตจะไปรวมตัวกันที่วัด จำได้ว่าช่วงนั้นช่วงเช้าๆสายๆเนี่ยก็จะถวาย อาหารให้กับพระนะแล้วพระก็ฉันเสร็จแล้วก็ให้พร แล้วผู้คนต่างๆก็ทานมื้อเที่ยงกันในวัดกัน อันนั้นก็เป็นภาพในวัยเด็กนะที่ผมเจอ
แต่โตมาเนี่ยมีชีวิตสุขทุกข์ตามภาษาปุถุชนทั่วไปนะอะไรที่ดีเราก็มีความสุขอะไรที่ร้ายเราก็ทุกข์ระทมใจเรื่องที่เรารับไม่ได้มากๆเราก็ตีอกชกลมร้องไห้ฟูมฟายตามภาษาปุถุชนทั่วไป
จนกระทั่งช่วงม.ต้นนะครับผมเนี่ยมีโอกาสเรียนวิชาศาสนาพุทธเนอะในยุคนั้นยังมีอยู่แล้วก็ครูเนี่ยก็มีความเป็นชาวพุทธค่อนข้างแบบเหนียวแน่นจำได้ว่ามีการสอบให้ท่องเป็นภาษาบาลีคือถือศีลห้านะครับปาณาติปาตาเวรมณีอย่างเงี้ยก็ท่องไปจนถึงครบศีลทั้งห้าข้อแล้วก็ถ้าเกิดใครท่องได้ก็ถือว่าสอบผ่านเราก็ท่องได้เนาะแล้วก็ในวันนั้นเนี่ยในวิชาศาสนาพุทธเนี่ยทางครูก็ได้เปิดเทปที่ดังมากๆในยุคนั้นก็คือเป็นเทปที่เกี่ยวกับผมจำชื่อไม่ได้หรอกแต่ผมมาสืบค้นในภายหลังนะครับน่าจะชื่อพันเอกพิเศษสนอจินตรัตน์นะครับก็คือเป็นคนที่ตายแล้วฟื้นถึงสองครั้งแล้วก็มาตายจริงๆในครั้งที่สามก็ตอนนั้นฟังก็เรียกว่าโอ้โหอินกันเต็มที่นะครูก็เลยบอกว่าเนี่ยถือศีลไว้นะมันก็จะเป็นเหมือนการทำบุญแบบนึงเป็นเหมือนเป็นการทำดีที่เราจะได้ดีเป็นการตอบแทนอย่างเงี้ยแล้วครูก็บอกว่าอย่าไปตบยุงนะ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยผมก็ไม่เคยตบยุงอีกเลย แต่แน่นอนละการถือศีลห้าของเราก็เป็นไปอย่างลุ่มลุ่มดอนดอนนะ
พอโตๆมาที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับพระพุทธศาสนามากๆเนี่ยก็สมัยช่วงเรียนปริญญาตรีนะ ช่วงนั้นก็เรียกว่ามีสองอย่างที่เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตนะก็คือเรื่องเรียนกับเรื่องความรักแน่นอนเรื่องเรียนมันก็สุขทุกข์ตามภาษาแล้วเนะได้เกรดดีเราก็ดีใจได้เกรดไม่ดีเราก็เสียใจแต่ว่าเรื่องความรักนะสำหรับวัยรุ่นคนที่อยู่วัยที่กำลังเรียกว่าวัยรุ่นอย่างนั้นนะโหเรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะแล้วบางทีก็ทำให้เราทุกข์ระทมมากๆเราก็อยากจะค้นหาทางออกอะไรที่จะช่วยเราได้จริงๆนะเราก็เลยไปศึกษาเกี่ยวกับหนังสือธรรมะนะครับซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยก็ไปเจอหนังสือคู่มือมนุษย์ของอาจารย์พุทธทาสก็ลองอ่านดูก็ต้องยอมรับว่าอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ก็เป็นมีภาษาศัพท์แสงเยอะแยะ
ตอนนั้นก็อ่านไปอย่างคนที่อยากจะหาคำตอบในชีวิตนะว่าเอ๊ะมันเกิดมาทำไมทำไมเราถึงได้ทุกข์แบบนี้ เออแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้คำตอบอะไรมากมายแต่รู้ว่ามันมีธรรมะที่ลึกซึ้ง อยู่ในศาสนาพุทธนะ
แต่ว่าตอนนั้นก็เปิดเป็นจุดประกายแล้วให้เราเริ่มมีความสนใจแล้วว่าเอ้ยถึงแม้จะยังไม่ค่อยเข้าใจแต่ก็เชื่อว่า ก็จะเป็นทางที่เป็นทางสะอาดนะ คือเราสัมผัสเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เราต่ำลงนะมีแต่ทำให้เราสูงขึ้นถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่เก็ตเท่าไหร่แล้วความที่อยากที่จะหลุดพ้นอยากที่จะ มีชีวิตที่ไม่ต้องทุกข์ระทมเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องความรักหรือเรื่องอื่นๆเราประสบพบเจอเนี่ยเราก็อยากที่จะศึกษามากขึ้นนะก็เลยไปเปิดพวกคลื่นธรรมะต่างๆที่ในนครปฐมเขามีอยู่ก็ฟังแล้วก็อิน ตอนฟังของหลวงตามหาบัวหลวงตามหาบัวนิเทศถึงพริกถึงขิงมากคือแล้วโดยเฉพาะเวลาผมฟังเนี่ยถ้าเข้าใจไม่ผิดคือเทศให้กับพระด้วยกันโอ้โหเวลากระดุดุมากเลยแล้วฟังแล้วเราก็ศรัทธามากเลยเพราะโอ้โหพระอะไรดีขนาดนี้ ปฏิบัติเรียกว่าเต็มที่เนาะแล้วก็เรียกว่าชาวบ้านที่มีศรัทธาถวายอะไรไปให้เนี่ยก็ถือว่าไม่เป็นเสียของเนี่ยเรียกว่าเป็นของดีด้วยซ้ำเพราะว่าได้ทะลุบำรุงพระที่ดีรูปหนึ่งเลยทีเดียวตอนนั้นก็มีใจอยากจะบวชนะก็เลยเปรยๆกับแม่แต่แม่ก็บอกว่าเหมือนกับป๊าคงไม่ให้หรอกเพราะว่าพ่อผมก็มาจากเมืองจีนนะเขาก็ จะมีแนวโน้มเรื่องกับเรื่องคอมมิวนิสต์แล้วคอมมิวนิสต์ในยุคนั้นเนี่ยก็กับเรื่องพระเนี่ยก็ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ตอนนั้นเสียใจแต่ก็ไม่ได้โกรธนะก็เข้าใจก็ต้องเราก็ เราก็อยากเป็นลูกที่ดีนะก็เชื่อฟังเขาก็ไปพอโตๆมาเราก็อยากที่จะปฏิบัติธรรม
เราก็ศึกษาพระพุทธศาสนามาก็ประมาณนึงนะแล้วก็ฟังธรรมมาพอสมควร
แล้วเราก็มีโอกาสได้เรียนรู้ว่าเออมันมีสมาคมหนึ่งเนอะชื่อยุวพุทธิกะสมาคมแห่งประเทศไทยเนี่ยเขารับคนที่ ต้องการที่จะไปปฏิบัติธรรมไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะก็ไปปฏิบัติได้ผมก็เลยสมัครแล้วก็ไปปฏิบัติที่นู่นนะครับ
ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นการปฏิบัติธรรมแบบแปดวันเจ็ดคืน ก็ไปกินนอนอยู่ที่นั่นนะโทรศัพท์โทรศัพท์ก็ถูกยึดไว้ ไปปฏิบัติธรรมนะเป็นเป็นคอร์สสำหรับเยาวชนตอนนั้นผมอายุยี่สิบสามแล้วนะซึ่งยี่สิบสามเนี่ยก็เป็นอายุสูงสุดที่เขารับแต่โดยคนส่วนใหญ่ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเด็กม.ปลายนะ
ตอนปฏิบัติที่นู่นเนี่ยก็เรียกว่าเขาบอกซ้ายเราซ้ายบอกขวาเราขวานะเราตั้งใจเต็มที่มากๆเพราะว่าเราเราไม่รู้จักเลยว่าว่าการปฏิบัติมันคืออะไรการนั่งสมาธิมันเป็นยังไงกันแน่นะการเดินจงกรมมันคืออะไรเขาบอกให้ยุบหนอพองหนออะไรเราก็ตั้งใจเรียกว่าเต็มที่เลยนะเขาบอกให้เดินจงกรมเดินยังไงนานเท่าไหร่เป็นชั่วโมงเราก็เดินได้มันเมื่อยก็เมื่อยเหนื่อยก็เหนื่อย ล้าก็ล้าเบื่อก็เบื่อนะแต่ว่าก็สู้เพราะว่าเราอยากจะค้นหา สิ่งที่เป็นทางหลุดพ้นของเราแล้วตอนนั้นก็เริ่มเรียนรู้แล้วว่าเป้าหมายสูงสุดของศาสนาพุทธก็คือพระนิพพานเนาะเราก็มีสิ่งนั้นเป็นเหมือนกับเก็บไว้ในใจว่าอ่าคือการปฏิบัติของเราเนี่ยก็ขอให้เรามุ่งเข้าสู่พระนิพพานให้ได้
แล้วก็เป็นการทานสามมื้อปกตินะครับตอนทานเนี่ย ก็ต้องเอ่อตั้งใจกินเวลากินหนึ่งคำก็ต้องเคี้ยวละเอียดเลยแล้วมือไม้ก็ต้องอยู่อย่างสงบเสงี่ยมก็เป็นการทานอาหารที่ตอนนั้นเป็นการอาหารที่รู้รสและอร่อยมากๆคือหลายๆคนก็มองอ้าวไปปฏิบัติธรรมทำไมแบบยังสร้างกิเลสนะคือ เวลาเรา ทำกิจวัตรใดๆด้วยสติและสัมปชัญญะอย่างเต็มที่นะอย่างการกินอาหารแทนที่ว่าเราจะดูมือถือไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปนะเรากลับอยู่กับปัจจุบันโดยการเคี้ยวอาหารและอาหารเนี่ยมันจะออกรสเต็มที่และมันกลายเป็นว่ามันอร่อยมากๆในอาหารที่ปราณีตอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งมีความอร่อยอร่อยขึ้นไปอีกมันมีเรื่องราวนึงตอนที่ไปปฏิบัตินะเขาก็เล่าให้ฟังว่า เนี่ยมีเด็กคนหนึ่ง เขาเนี่ย ก่อนมาปฏิบัติธรรมเนี่ยเกลียดแม่มากๆเหตุที่เกลียดเนี่ยเพราะว่าแม่เขาหย่าร้างกับพ่อ แล้วเขารู้สึกว่าแม่เขาคงเป็นคนไม่ดี จึงทำให้พ่อเกลียดและพ่อไม่อยู่กับแม่เพราะฉะนั้นเขาก็เกลียดแม่มากๆเพราะว่าเขาทำให้พ่อที่เป็นที่รักของเขาเนี่ยเขาไม่ได้เจอเพราะพ่อไม่ชอบแม่แต่ว่าพอหลังจากที่ผ่านคอร์สแบบเดียวกันเนี่ยคือแปดวันเจ็ดคืนเนี่ย ลูกเนี่ยวิ่งไปหาแม่นะแม่ก็เตรียมตั้งการ์ดรับไปแหละเพราะว่าลูกชายคนเนี้ยชอบตีแม่เหตุผลเพราะว่าเขาเกลียดแม่ แต่วิ่งไปหาแม่เนี่ยแม่เตรียมตั้งการ์ดเนาะแต่พอไปถึงตัวแม่เนี่ยสิ่งแรกที่ลูกทำก็คือวิ่งไปกอดแม่ เพราะว่าสำนึกถึงในบุญคุณนะที่ตัวเองได้ เกิดมาแล้วก็มีบุพการีที่เลี้ยงเขาจนเติบโตแล้วก็ผ่านคอร์สมาเนี่ยก็ได้รับรู้และรู้ซึ้งถึงพระคุณของแม่นะผมก็เหมือนกันนะตอนนั้นที่หลังจากจบคอร์สมาเนี่ยทางคอร์สก็จะเอาพวงมาลัยให้เราก็ถือพวงมาลัยไปหาพ่อหาแม่เราก็บอกแม่กับป๊านั่งบนเก้าอี้เขาก็งงๆนะแต่แม่รู้แหละพอคนถือพวงมาลัยมาก็ต้องมาคารวะแหละเขาก็จะงงๆหน่อยแต่ก็อ่ะมาทำอะไรก็ทำเราก็คุกเข่าต่อหน้านะแล้วก็เอาพวงมาลัยให้เขาแล้วก็ก้มกราบบนตักนะเราก็น้ำตาไหล เยอะแยะบนตักเขาเนะเราจำได้ว่าน้ำตาไหลเป็นแบบ มันไหลเหมือน มัน มันออกมาแบบ พรั่งพรูมากๆ ตาเขาเปียกเลย ก็เป็นความรู้สึกที่ไปผ่านประสบการณ์ปฏิบัติธรรมนะมันมันล้างจิตใจนะมันกล่อมเกลาเรา มันทำให้เราเป็นคนที่อยากจะทำดีนะ มันก็เป็นการชำระจิตใจครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วก็พอกลับมา ใช้ชีวิตตามปกตินะก็กลับมานั่งสมาธิบ้าง เดินจงกรมบ้างตามประสาของเรานะก็พยายามจัดที่ทางของที่พักที่อยู่ให้สามารถที่จะเอื้ออำนวยในการทำสิ่งนั้น แต่ผมก็ทำได้ไม่นานหรอกอืมหลังจากนั้นก็การกระทำนั่งสมาธิเดินจงกรมก็ทำบ้าง แต่ก็ ความถี่ระยะที่ทำได้มันก็จะเริ่มห่างไปเรื่อยๆ และสุดท้ายก็ไม่ได้ทำเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ยังชอบทำอยู่ก็คืออ่านหนังสือธรรมะเนอะ หนังสือเล่มหนึ่งที่ชอบมากๆนะครับ ก็คือถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ เมฆสีขาวทางก้าวเก่าแก่ของท่านติชนัทฮันนะครับ ที่เขียนเกี่ยวกับพุทธประวัติในมุมมองที่ไม่มีปาฏิหาริย์เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็หนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ชอบก็คือจะเป็นทางความดีของอาจารย์ประสิทธิ์อินทสระเนอะซึ่ง ท่านได้เพิ่งจากไป เมื่อไม่นานมานี้เองน่าจะเดือนที่แล้วนะครับ แล้วหลังจากจบปริญญาเอกนะก็ในช่วงนั้นเนี่ยก็ดูรายการเจาะใจใน YouTube นะครับ ก็มีพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ละมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ไป ปฏิบัติธรรมของคอร์สโคเอนกาแบบสิบวันนะครับ ผมก็เลยลอง search ดูว่า เอ๊ะเราน่าสนใจนะคอร์สนี้เป็นยังไง ไปสิบวัน แล้วก็เป็นคอร์สแบบที่ไม่ใช่คนไทยสอนด้วยนะ แต่ว่าเป็นเรียนจากเทปนะครับ โดยที่แปลมาจากภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่ง ผมก็ หาจนเจอนะ แล้วก็เลยไปร่วมคอร์สนั้น คอร์สนั้นเกิดขึ้นที่กาญจนบุรีนะ ตอนนั้นผมอยู่กรุงเทพก็เขาจะมีรถบัสมารับตรงปิ่นเกล้านะ เราก็นั่งขึ้นไป ก็เดินทางไปที่กาญจนบุรีครับ ตอนนั้นจำได้ว่าเป็นช่วงที่ฝนตกเยอะๆ เข้าใจว่าคงเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ บรรยากาศดีเลย ไปเหมือนรีสอร์ทกลางป่าสวย สงบมากๆ แล้วก็เขาจะปฏิบัติแบบแบ่งชายหญิงนะ ชายอยู่ฝั่งซ้าย หญิงอยู่ฝั่งขวา ไม่ไม่ปนกัน แล้วก็พักที่พักก็จะไม่ปนกันนะครับ ทานอาหารถ้าจะไม่ผิดสองมื้อนะ แล้วตอนนั้นเนี่ยเน้นนั่งปฏิบัติเป็นหลักนะครับ ก็คือจะนั่งกายตรง แล้วก็จะมีเหมือนกับเป็นคนนำการปฏิบัติก็จะมาไม่ได้พูดอะไรนะครับ ก็จะเหมือนนั่งเหมือนคล้ายๆเป็นเป็นประธานในพิธี แต่ว่าจะเป็นเทปที่เป็นเสียงที่แปลมาจากภาษาอังกฤษอีกที ว่าโอเค การปฏิบัติเนี่ยมันคือยังไง การทำสมาธิคืออะไร การวิปัสสนาคืออะไร โดยตอนนั้นเนี่ยในคอร์สก็จะเน้นบอกว่าถ้าเกิดเน้นเรื่องการทำสมถะที่เป็นการทำสมาธิเนี่ยจะเน้นเอ่อเป็นการเพ่งบริเวณแถวๆริมฝีปากบน อยู่ระหว่างจมูกกับริมฝีปากเนี่ยนะครับ ก็เพ่งเนาะเราก็จะรู้สึกเป็นเหมือน เขาใช้คำว่าสามเหลี่ยมบริเวณเนี่ยก็ทำให้เกิดสมาธิได้ดีนะครับแล้วพอวันที่สี่ที่ห้าถ้าจำไม่ผิดก็จะเริ่มมีการรับรู้ถึงผิวกายนะครับตั้งแต่ศีรษะไล่ลงไปจนถึงปลายเท้าแล้วก็ปลายเท้าขึ้นมาที่ศีรษะทำอย่างนี้ไปนะครับตลอดการปฏิบัติเนี่ยก็จะเน้นที่นั่งนะครับจะเป็นการนั่งสมาธิหรือวิปัสสนาอยู่อย่างนั้นไป แต่ว่าการปฏิบัติรอบนี้จะมีผมมีความตั้งใจสูงมากๆจริงอยู่แต่ถ้าเทียบกับตอนที่ไปปฏิบัติกับยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยตอนนั้นเนี่ยบางครั้งมีมียอมให้หย่อนให้ตัวเองบ้างนะอย่างเช่นเขาบอกว่า ถ้าอยู่ที่พักอย่าเนี่ยพยายามเอนหลังนอนเพื่อที่จะทำให้การปฏิบัติอย่างต่อเนื่องบางทีเราก็ไม่ไหวเราเมื่อยเราขอนอนบ้างอะไรเงี้ยคือตอนที่ปฏิบัตินะ สิบวันใช่ไหมผมเค้าดาวทุกวันเลยเพราะว่า คือการไปที่นั่นมันเป็นการนั่งสมาธิอย่างเดียวซึ่งก็น่าเบื่อแหละ จำได้ว่าตอนที่ช่วงพักเบรกใช่ไหมแล้วเขาก็ให้เรายืดเส้นยืดสายออกไปข้างนอกห้องปฏิบัติธรรมเนี่ย วิวสวยมากๆในเมืองกาญ เออเป็นแบบฟ้าหลังฝนบ้างละเป็นพวกวิวภูเขาเป็นวิวแบบเป็นลุ่มลุ่มดอนดอนหุบเหวอะไรเงี้ยสวยแต่อยากกลับบ้านคืออยากออกจากที่นั่นมันเหมือนคุกทางใจไกลๆคุกทางกายอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกอย่างด้านหนึ่งเราก็อยากขัดเกลากิเลสด้านหนึ่งเราก็อยากที่จะพ้นทุกข์ในชีวิตที่มันมันเจอมานะเราเรียนมาเราเจอสิ่งแวดล้อมเจอคนแล้วก็สุขทุกข์ตามภาษาโลกโลกของเราเนอะแต่เรารู้ว่าปลายทางของ การปฏิบัติก็คือนิพพานคือการหลุดพ้นทุกข์หลุดจากวัฏสงสารแต่ว่าแน่นอนการปฏิบัติมันคือการขัดเกลากิเลสเป็นการฝืนกิเลสมากๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะพอที่จะสองอย่างที่มันทำให้เรายังไปต่อได้ก็คือหนึ่งตอนที่เราเข้าสมาธิลึกๆเนี่ย เวลามันผ่านไปเร็วมากๆเนาะ มีอยู่ครั้งหนึ่งจำได้ว่าเป็นการนั่ง หนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งผมจำไม่ได้ละ แต่เชื่อไหมว่าผมรู้สึกว่ามันผ่านตอนนั่งทำสมาธิแบบที่รู้สึกจากศีรษะไปจนถึงปลายเท้าปลายเท้าถึงศีรษะเนี่ยผมวนแค่น่าจะแค่สามรอบนะ แล้วผมรู้สึกว่า ความรู้สึกอาจจะผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงแต่จริงๆมันเป็นชั่วโมงไปละโหมันเร็วมากๆหรืออาจจะน้อยกว่าครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำความรู้สึกนะและอีกอันนึงที่ช่วยมากๆก็คือตอนที่ฟังธรรมะนะก็ได้มีฟังเรื่องเล่าหรือเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจในการปฏิบัติธรรมมันก็ทำให้เรา ยังไปต่อได้ แล้วในช่วงปฏิบัติเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ปฏิบัติอยู่สักวันที่หกวันที่เจ็ดหรือวันที่แปดแถวๆนี้นะครับ จู่ๆความทรงจำในวัยเด็กที่ลืมไปแล้วที่ไม่เคยนึกถึงมันมาก่อนแล้วก็ลืมมันไปหมดอ่ะ มันจำได้ว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นที่อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ตอนนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่าตอนนั้นจำอะไรได้
ปฏิบัติธรรมที่โคเอนกานะครับสิบวันก็กลับมาที่บ้านนะก็ บอกแม่เนี่ยไปปฏิบัติธรรมมานะบุญมาฝากแล้วก็แม่บอกว่าเออช่วงเนี่ยหน้าช่วงดูมีดวงรัศมีเนาะ แม่บอกว่าเนี่ยเคยเห็นแต่ภาพวาดในโบสถ์นะว่าเวลาแบบพวกเทวดามีดวงหน้ามีรัศมีอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็คิดว่ามีเฉพาะในภาพเนาะแต่ว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เห็น จริงๆว่ามันมีอย่างนี้จริงๆซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าทึ่งนะ ซึ่งเรื่องที่น่าผ่องแผ้วผ่องใสเนี่ยเออ ไม่ได้เกิดกับผมคนเดียวนะผมตอนนั้นพี่ชายผมไปปฏิบัติธรรมที่วัดนาป่าพงเนี่ยกับตอนนั้นแกไปปฏิบัติแค่ห้าวันกลับมาเนี่ยคือหน้าเนียนมาเลย เออและอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตได้หลังจากที่กลับจาก ปฏิบัติธรรมของหลักสูตรโคเอนก้าสิบวันนะฮะก็คือเวลาผมอาบน้ำนะผมก็จะถูตัวเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าผิวเราเนียนไปหมดเลยแต่ว่าหลังจากหลักสูตรนั้นนะผมก็กลับมาปฏิบัติ อย่างต่อเนื่องในช่วงหนึ่งนะแล้วหลังจากนั้น พอความศรัทธาหรือความตึงของเรามันเริ่มหย่อนลงไปเนี่ยก็เรียกว่าปฏิบัติน้อยลงจนแทบจะไม่มีเหลือ และสุดท้ายกลายเป็นว่าก็ตอนนั้นมาเจอแม่อีกทีก็ถามว่าแม่หน้ายังมีดวงรัศมีไหมแม่บอกไม่มีแล้ว
แล้วก็หลังจากนั้นพอเรียนจบมาก็ไปทำงานใช่ไหมครับการทำงานผมก็ก็ตอนนั้นเราก็มีไฟแรงนะเราก็อยากทำงานให้ได้ดีมากๆแต่แน่นอนเมื่อการทำงานไปมันก็จะ ในสังคมการทำงานเนี่ยมันจะค่อนข้าง ไม่ได้เรียบง่ายเหมือนกับสมัยเรียนนะการทำงานมันก็จะมีเรื่องของงานเรื่องของคนเรื่องของเพื่อนร่วมงานเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากเราก็มีความสนใจธรรมะเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากทำอะไรดีๆที่เป็นกุศลให้กับชีวิตนะเราก็ศึกษาธรรมะ จนไปเจอ ธรรมะอันนึงนะก็มาเจอพระอาจารย์รูปหนึ่งเอ๊ะท่านเทศดีนะพูดถึงพุทธวจนะ ก็เป็นชื่ออาจารย์คึกฤทธิ์นะครับเออเข้าท่านะแล้วก็เมื่อก่อนที่เราฟังธรรมะก็จะฟังธรรมะผ่านธรรมะของ เกจิอาจารย์ต่างๆเนาะซึ่งก็จะมีธรรมะของพระพุทธเจ้าปนกับสิ่งที่ประสบการณ์ตรงของเกจิอาจารย์ต่างๆมาด้วยแต่ว่าเราไม่เคยได้สัมผัสคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงเนาะ เราก็เลยฟังแล้วเออโหคำพูดเหล่านี้เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนแล้ว จับใจมากๆเนาะยิ่งฟังก็อิน ตอนนั้นก็เลยพยายามขวนขวายว่าเอ๊ะแล้วเราอยากจะฟังธรรมแบบเนี้ยมากๆได้ที่ไหนก็ไปเจอในช่อง YouTube นะ จนเราก็วันหนึ่งเราก็อยากไปปฏิบัตินะเราก็ไปเจอที่วัดไปทำบุญที่วัด และทางวัดก็มีจัดคอร์สปฏิบัตินะผมก็เลยได้ถือโอกาสพาแม่ไปปฏิบัติธรรมนะ คือต้องเท้าความอย่างนี้ครับว่าคือมีอยู่ช่วงหนึ่งแม่ผมเนี่ยเขาป่วยเป็นมะเร็งนะแล้วช่วงที่ผมเรียนปริญญาเอกแหละแล้วผมก็กลับไปดูแลแกใช่ไหมครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยผมก็มีศึกษาธรรมะก็เลยให้แกศึกษาธรรมะไปด้วยนะ แกก็บอกเออเนี่ยถ้ามีโอกาสวันหนึ่งก็น่าจะอยากไปปฏิบัติธรรมบ้างนะเพราะว่าก็ได้ฟังถึงประโยชน์ของการปฏิบัติธรรมซึ่งแม่ก็เลย อยากไปปฏิบัติกับผมนะครับแล้วก็เลยพอมีโอกาสได้ไปปฏิบัติที่วัดนาป่าพงที่ลำลูกกาคลองสิบเนี่ยก็เลยพาแกไปคือเป้าหมายของผมแน่นอนก็อยากให้แม่นะซึ่งหรือพ่อก็ตามเนี่ยได้ดวงตาเห็นธรรมนะนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของเราแล้วล่ะก็ดีใจที่ครั้งนั้นก็เป็นโอกาสครั้งแรกและครั้งเดียวที่ที่แม่ได้ไปกับเราแล้วก็ มีอีกครั้งหนึ่งที่วัดทางวัดก็ได้จัดนะปฏิบัติธรรมอีกครั้งหนึ่งก็ผมก็ได้ไป
ซึ่งพระสูตรที่ผมค่อนข้างชอบนะครับมีหลายพระสูตรแต่พระสูตรที่เรียกว่าจำขึ้นใจมากๆเลยก็คือพระสูตรเกี่ยวกับการทำความเพียรนะครับเดี๋ยวผมจะลองท่องให้ดูนะที่ผมได้เคยสาธยายก่อนที่จะนั่งสมาธิก็คือหนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจะเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์อันใดอันบุคคลจะพึงบรรลุได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบักบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุถึงประโยชน์นั้นแล้วจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มีดังนี้ซึ่งสาเหตุที่ผมอยากท่องพระสูตรเนี่ยเป็นเพราะว่าหนึ่งเอาละมันเป็นการปลุกใจให้ตัวเองตอนนั่งสมาธินะแต่ถามว่านั่งสมาธิดีบ้างไม่ดีบ้างใช่ไหมใช่ บางทีก็เรียกว่าฟุ้งซ่านมากทำสมาธิทายอะไรแทบไม่ได้เลยแต่ว่าอันหนึ่งที่หลายๆคนถ้าได้ศึกษาพุทธวจนะจะพอทราบนะว่าจิตระหว่างหรือตอนที่ใกล้ตายหรือกำลังจะตายเนี่ยสำคัญมากซึ่งพระสูตรเนี่ยผมอยากที่จะเอามาช่วยชีวิตตัวเองนะตอนที่กำลังจะตายเนี่ยถ้ายังมีสติอยู่ก็จะใช้พระสูตรเนี่ยขึ้นมาแล้วก็จะทำความเพียร และอย่างที่เรารู้เนี่ยว่าเวลาจิตใกล้ตายเนี่ยก็จะมี มีกำลังมากในการที่จะบรรลุธรรมได้โดยง่ายแต่เอาละถ้าเกิดก็มีคนบอกว่าแต่ถ้าไม่ได้ฝึกมาเลยตลอดชีวิตหรือฝึกมาไม่ดีพอตอนนั้นอาจจะสติฟั่นเฟือนก็เป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็ ผมก็จะพยายามปฏิบัติให้ได้มากขึ้นนะครับแต่ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าช่วงหลังๆมาเนี้ยตั้งแต่ครอบครัวมาเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยได้ปฏิบัติเลยตอนที่ครอบครัวยังไม่มาเนี่ยก็มีเวลาเยอะเนอะ เราไม่ต้องดูแลใครหรือไม่ต้องมีจิตว้าวุ่นคิดถึงลูก ในตอนที่จะต้องตื่นมาทำกับข้าวหรือว่าจะต้องทำนั่นนี่นู่นให้เขาเราก็ปฏิบัติได้เกือบทุกวันนะวันละสิบห้านาทีแต่พอ มีพวกเขามาเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนนะตอนนี้ผมเลยใช้วิธีว่าถ้าตื่นมากลางดึกหรือตื่นมาสักตีสามตีสี่ก็จะลุกขึ้นมานั่งสมาธิสั้นๆสักสิบลมหายใจเนี่ยนะครับก็จะกำหนดเป็นเอาแค่น้อยๆพอเพราะว่าถ้าเอามาก แล้วทำไม่ได้มันก็จะรู้สึกเสียความรู้สึกก็ตั้งเป้าน้อยๆถ้าเกิดจิตมีกำลังก็ไปต่อถ้าไม่มีกำลังเราก็พอแค่นั้น
บทสาธยายอันหนึ่งที่ดีนะครับหรือว่าเป็นคำสอนที่ดีก็คือคำที่ว่ากายคตาสติอันบุคคลเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะชื่อว่าบุคคลเหล่านั้นไม่หลงลืมอันนี้ก็ถือว่าเป็นคำสอนที่เรียบง่ายเนอะแต่ว่าทรงพลังก็คือ ถ้าเรามีจิตอยู่กับกายใช่ไหมครับก็ทำให้จิตเราเนี่ยไม่วอกแวกมีสมาธิและการที่เรายังมีจิตอยู่กับกายเนี่ยก็เท่ากับว่าเราไม่หลงลืมอมตะคือธรรมะที่ไม่ตายเนอะแล้วก็ถือว่าเป็นคำสอนที่เรียบง่ายเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่รู้ว่าธรรมะที่ลึกซึ้งเป็นยังไงผมว่าธรรมะที่เรียบง่ายอันเนี้ยก็เป็นอะไรที่หยิบฉวยขึ้นมาได้ไวเนอะแล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้ในการต่อสู้หรือรับมือกับความทุกข์ที่เราได้เป็นอยู่นะ ถ้าใครรู้สึกว่า
ยังกังวลรู้สึกว่ามีชีวิตที่มีความทุกข์หนักหนาเข้ามาแล้วรู้สึกว่า ไม่สามารถที่จะตั้งสติอะไรได้ก็ลองใช้ธรรมะข้อนี้ดูนะครับ ถ้าถามว่ายังมีอะไรที่อยากจะทำเกี่ยวกับทางศาสนาไหมอันนึงก็คือการไปเยือนสังเวชนียสถานทั้งสี่นะที่อินเดียและเนปาลนะก็คือที่ ประสูติตรัสรู้ปฐมเทศนาแล้วก็ปรินิพพานซึ่งก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปนะครับก็หวังใจไว้ว่าวันหนึ่งถ้าได้มีบุญญาวาสนาส่งก็จะได้ขอไปเยือนสักครั้งหนึ่งถ้าถามผมว่าผมเคยเอาธรรมะมาใช้แก้ปัญหาชีวิตแบบจริงๆจังๆไหม คือมันก็ไม่ถึงกับตรงไปตรงมานะคือตอนที่ผมทำงานที่เมืองไทยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เครียดมากๆเรื่องเกี่ยวกับงานแล้วก็คนนะครับก็เรียกว่าเป็นสภาพแวดล้อมที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไงก็อ่ะแน่นอนเพื่อนคนเดียวที่เป็นไปได้ก็คือตัวเราเองนะแล้วผมเครียดมากๆนะก็จะกลางคืนก็จะนอนได้ไม่ยาวก็จะตื่นเราก็อาศัยเวลาตื่นนั่นแหละนั่งสมาธิวันละชั่วโมงทุกวันแล้วก็พยายามนั่งสมาธินะก็เหมือนคล้ายๆกับเป็นเหมือนการเจริญกุศลให้จิตนะครับแล้วก็เหมือนเจริญบารมีให้ตัวเองในความเพียรเพื่อที่หวังว่าอ่ะไอชีวิตที่ติดลมเนี่ยมันจะได้ออกสักทีก็ใช้เวลาเกือบปีนะหรือหลากหลายเดือนละกันแล้วตัวเองก็คิดได้ว่าจะต้องจัดการกับมันยังไงเราก็คิดแผนนะคิดยุทธวิธีแล้วก็จัดการ และสำเร็จด้วย ชีวิตก็คลี่คลายไปแล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเนาะเมื่อสัก หกเจ็ด ปีก่อนนะผมก็นั่งสมาธิใช่ไหมครับแล้วก็เปิดธรรมะของท่านอาจารย์พุทธทาสที่เทศอยู่ก็ ฟังฟังไปตอนนั้นก็มีสมาธิประมาณหนึ่งฟังไปเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะจิตมันรู้สึกว่าโอ้ ชีวิตเราคงไม่มีความทุกข์แล้วเนอะ เพราะว่าระดับจิตของเราตอนนั้นนะในสภาวะนั้นรู้สึก อะไรกระทบก็จะไม่กระเทือนเลยจิตนี่โอ้ยจะเรียกว่าเปี่ยมสุขก็ได้หรือว่าจะเรียกว่าสงบยิ่งก็ได้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่สิ่งที่แน่ใจอย่างก็คือว่ารู้สึกว่าไม่ว่าเรื่องใดๆมาบนโลกเนี่ยเราก็คงไม่มีความทุกข์แล้วล่ะในโมเมนต์นั้นนะ แต่ละหลังจากที่ออกจากบัลลังก์การนั่งสมาธินั้นไปแล้วแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานความทุกข์ใดๆมันก็เข้ามาแต่เป็นปกตินะครับมันคงเป็นสภาวะจิตแบบหนึ่งที่เราได้เจอด้วยอำนาจของสมาธิ ถ้าถามว่าวันนี้ตัวเองมองยังไง แล้วประสบการณ์ที่ได้ปฏิบัติธรรมเป็นยังไงต้องบอกว่าตอนอายุยี่สิบสามเนอะเราเราอยากไขว่คว้าหาที่ยึดเกาะยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะว่าการปฏิบัติใดเนี่ยมันจะนำเราไปสู่การหลุดพ้นในความทุกข์ที่เราวนเวียนเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ในตอนนั้นได้ปฏิบัติที่ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เหมือนได้เจอ กุญแจดอกแรก แต่ก็ยังรู้สึกว่ายังไปไม่สุดนะแต่ว่าพอเรามาเจอพุทธวจนะในช่วงหลังๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นแนวคำสอนที่ตรงจริงเนาะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ออกมาจากที่พระพุทธเจ้าโดยสอนโดยตรงซึ่งแน่นอนก็จะเป็นคำสอนที่ตรงมาจากศาสดาของเราแล้วผมก็คิดว่าก็คงจะยึดเหนี่ยวแนวปฏิบัติเนี้ยไปจนตลอดชีวิตนะครับผม มาถึงจุดนี้ผมสามารถพูดได้เต็มปากนะว่าผมมีวันนี้ได้ก็เพราะ พระพุทธศาสนาเพราะคำสั่งสอนนะเพราะประเทศไทยของเรามีพระพุทธศาสนาที่แข็งแรง มีคนที่มีจิตใจศรัทธามีบุญ ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลนะสร้างสิ่งที่เป็นถาวรวัตถุหรือสร้างสถานที่สำหรับปฏิบัติธรรมมีคนสปอนเซอร์ให้ในการที่จะปฏิบัติธรรมมื้ออาหารการเดินทางใดๆ ผมว่าประเทศไทยเราก็มีจุดแข็งจุดดีเรื่องนี้แหละทำให้ประเทศเราเนี่ย ยังคงอยู่ได้ ตราบจนทุกวันนี้แล้วก็เชื่อว่า แรงศรัทธาหรือจิตใจที่เป็นบุญกุศลของคนไทยหรือในบรรพบุรุษของเราเนี่ย ก็ยังจะคงส่งต่อ ความเป็นไปของประเทศเราได้ ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ผมไม่สามารถที่จะลงรายละเอียดเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมในแต่ละครั้งได้นะครับเพราะว่ามันก็จะมีรายละเอียดที่หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันมากเกินไป แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะฟังรายละเอียดอะไรที่มากขึ้นหรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้นะผมก็จะเข้าไปตอบแน่ๆนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบาย